แก่แล้วจ้ะทุกคน ไม่เอาไปจ้ะ เอาแต่หัวไป เหลืองแล้วเนี่ยจ้ะเนี่ยเหลือง เหลืองแล้วไม่เอาแล้วจ้ะเอาแต่ ขาเขา ขาเขาดีจ้ะ โอ้ยทุกคน โอ้ยกว่าจะเจอได้งามจ้ะไม่มีทิฏฐิเลย โอ้ หมวกเหลืองแล้วจ้ะทุกคนเอาไหมเนี่ยแต่ เอาไปก่อน โอ้ยกว่าจะเจอได้แต่ละดอกจ้ะทุกคน โอ้ย ยิ่งกว่า หาเข็มในมหาสมุทรอีกจ้ะ ขอขอขอ นี่ดอกจ้ะ โอ้ อ่อนๆอย่างนี้ค่อยยังชั่วหน่อย งามมาก นี่ดอกจ้ะทุกคน <laughs> ค่ะ ดู ผ่านไปผ่านมาแทบทุกวัน ไม่เห็นจ้ะ เห็ดปะการังของเรางามมาก <laughs> ข้างทางเลยจ้ะโอ้โหเหลือเชื่อ โดนโดนคนตัดไปแล้วจ้ะ นี่ เอาอีกเหมือนเดิม ทุกคนมาเจอแล้วจ้ะ โห โดนแทะโดนเล็มแต่ก็โอเค อ๋อฟล็อก สตีลิงจ้ะโอ้โหดูนี่จ้ะทุกคนงามมาก โอ้เอาจ้ะเอา <laughs> ดูนี่จ้ะทุกคน เกิดอยู่บนปวกจ้ะอันเนี้ยเห็ดปวกแท้ๆเห็ดปวกฝรั่งแท้ๆจ้ะ งามมาก ทุกคน ดูนี่จ้ะอย่างงาม งามมาก โอ้โหขาวจั๊วหน้าเจี๊ยะ ทุกคน เจอก็เอานะ ไม่ใช่ไม่เอานะ นี่จ้ะ เห็ดราคาแพง โลตั้งเป็นร้อย นิดนึงก็เอาจ้ะเขามีให้เราเก็บ นี่ อ๋อกว่าจะเจอได้ แก่แล้วจ้ะเท่าแล้ว เดี๋ยวเอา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 ฟองน้ำมันไว้ทิ้งไว้นี่จะให้มันเกิดใหม่ นี่ดอกจ้ะ โอ้ กำลังจะแก่แต่ก็เอาได้อยู่ ดูนี่จ้ะทุกคน แก่จนล้ม สามดอก มาไม่ทันนางเกิด เอาขาไปจ้ะ โอ้ มาเจอเห็ด เห็ดผึ้งเนยจ้ะ แต่เขาเรียกภาษาเยอรมันอะกนเดเลอลิง นี่จ้ะ เป็นฟาร์มเลียนเลย ของเห็ดอร่อยจ้ะ นี่ เอาจ้ะ นี่ โอ้มาเจอ มาเจอเห็ดอร่อยจ้ะทุกคน อือหือ นี่ตุ่ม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 อย่างเงี้ยกินอร่อยจ้ะ อือหือ เขามาเกิดอะไรอยู่ในป่าเนี้ย อ๋อ ต้นสน อันนี้แก่แล้วไม่เอาจ้ะ เอานี่ นี่ดอกสุดท้ายจ้ะทุกคน นี่จ้ะ ดอกเขาจะเป็นอย่างนี้ นี่ แล้วก็มีอันเนี้ย เป็นวงๆตรงนี้จ้ะ อันนี้เห็ดผึ้งผึ้งเนยจะกินได้ เหลืองๆ ทุกคนเกิดอยู่กลางแจ้งเลยจ้ะนี่จ้ะ โอ้โห งามมาก ขอบอกงามมาก ดูนี่จ้ะทุกคน เป็นชั่วโมงกว่าๆก็ได้หลากหลายเห็ด เห็ดรวมจ้ะ ได้เห็ดรวมจ้ะวันนี้ก็หมานพอสมควรจะเต็มตะกร้าเลยจ้ะ ยังไงคนเข้าป่าไปด้วยกันก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยจ้ะที่เข้ามารับชมคนเข้าป่าไปด้วยกันจ้ะ คนเข้าป่าไปด้วยกันก็ขอให้ทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนจ้ะคลิปนี้ขอตัวไปก่อนจ้ะสวัสดีจ้า